สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ครับ วันนี้ผมก๊อฟ Catch ไฟว์ ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการลบไฟล์ขยะเพิ่มความเร็วให้คอมพิวเตอร์ด้วย Wise Care สามหกห้า นะครับ เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับที่สามารถช่วยลบไฟล์ขยะในคอมพิวเตอร์ และก็เพิ่มความเร็วให้คอมพิวเตอร์ของเราได้ง่ายครับ ซึ่งขั้นตอนในการใช้งานในการติดตั้งนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการลบไฟล์ขยะช่วยเพิ่มความเร็วให้คอมพิวเตอร์ได้ง่ายผ่านตัวโปรแกรมชื่อ Wise Care สามหกห้า นะครับ ตัว Wise Care สามหกห้า เนี่ยนะครับ เราสามารถติดตั้งได้ง่ายครับ ก็คือพี่ก๊อฟทิ้ง Link ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ กดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยครับ ซึ่งโปรแกรมนี้สามารถติดตั้งผ่านตัว Microsoft Store ได้เลยนะครับนี่นะครับ กดติดตั้งได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็สะดวกด้วยนะครับ ไปอีกหนึ่งโปรแกรมถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการหาโปรแกรมที่มาช่วยลบทำความสะอาดคอมพิวเตอร์นะครับ เรื่องของตัวไฟล์ขยะนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะก็ปิดหน้านี้ไปนะครับ นะครับ ก็จะเจอตัวนี้ครับ สัญลักษณ์ไอคอนนะครับ ตัวนี้ขึ้นมานะครับ Wise Care สามหกห้า ไอคอนตัวนี้นะ กดเข้าไปครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวของหน้าต่างโปรแกรมนะครับ อีกอันนึงก็คือให้เราสังเกตตรงนี้ครับ ด้านข้างด้านล่างครับ ก็จะมีตัวนี้สัญลักษณ์ขึ้นมาเมื่อเราติดตั้งโปรแกรมนี้นะครับ ก็คือเป็นรูปคล้ายๆจรวดนะนะครับ พุ่งเข้าไป กดตรงนี้มาเพื่ออะไร เพื่อช่วยเคลียร์แรมให้เรานะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถช่วยเคลียร์แรมให้ได้นะครับ กรณีที่เราใช้งานไปสักพักเนี่ยนะครับ เรารู้สึกว่าคอมพิวเตอร์นะครับทำงานเนี่ยมันจะมีบอกว่าใช้งานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เกิดว่ามันใช้งานไปจำนวนพอสมควรแล้วเราก็กด clean ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เอาละมาที่ตัวโปรแกรมกันแล้วดีกว่านะครับ หน้าแรกนะครับก็คือ พี ซี Checkup ครับ พี ซี Checkup เนี่ยนะครับ เป็นตัวการสามารถ Check Up ก็คือเช็คในตัวของตรวจสอบนะครับ กดเข้าไปตรวจสอบเนี่ยครับ เรื่องของข้อมูลต่างๆของ Windows นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์นะครับ Registry นะครับ ต่างๆเนี่ยนะครับ เราสามารถกดไปเพื่อให้โปรแกรมเนี่ยช่วย recheck ให้ได้ recheck แล้วเสร็จยังไงต่อนะครับ เราสามารถให้เขากด Fix ก็คือทำการแก้ไขให้เราได้นะครับ เนี่ยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาอันนึงก็คือ System Cleaner นะครับ ก็คืออันเนี้ยไว้ล้างไฟล์ขยะนะครับ ล้างไฟล์ตัวการสแกนเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ บางครั้งเราลบโปรแกรมหรือเรามีข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เราลงไปเนี่ยนะครับ บางอย่างอย่างพี่ก๊อฟเนี่ยก็คือจะลงโปรแกรมบ่อยมากนะครับ บางโปรแกรมเนี่ยนะครับ ก็จะมีการฝังข้อมูลต่างๆไว้นะครับ ซึ่งก็จะเปลืองพื้นที่นะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้ในการตรวจสอบในการเช็คนะครับ Registry ต่างๆนะครับ จากนั้นก็คือพอเราเช็คเรียบร้อยนะครับ มันจะทำการให้เราสามารถล้าง Registry ที่ไม่จำเป็นออกไปได้นะครับ เนี่ยก็ clean เลยนะครับ ลบออกไปนะครับ นอกจากการลบ Registry นะครับ ก็คือเรายังสามารถลบพื้นฐานได้เพิ่มไปนะครับ เนี่ยกดมาที่หัวข้อนี้นะครับ ก็สามารถลบได้เหมือนกัน สแกนเหมือนกันนะครับ ไฟล์ขยะบางอย่างเนี่ยเราสามารถลบได้เหมือนกันนะครับ ผ่านเจ้าตัวโปรแกรมตัวนี้ได้เลยนะครับ มีขั้นตอนก็คือลบทั่วไปเห็นไหมก็สามารถสแกนแล้วก็ลบไปนะครับ หรือ Advanced นะครับ Advanced ก็คือเราสามารถเลือกได้ได้นะครับ เลือกได้ว่าจะลบอันไหนนะครับ อ่ะจะสองได้หรือได้เดียวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ติ๊กออกนะครับ แล้วก็ให้ระบบสแกนเอานะครับ มีไม่มีนะครับ และสุดท้ายก็คือ System นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกแล้วก็ remove ได้นะครับ หัวข้อถัดไปครับ หัวข้อที่ สาม ก็คือ System Tool นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยก็จะมีเมนูด้านข้างอยู่ตรงนี้นะครับ ในการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการใช้งานนะครับ และหัวข้อที่ สี่ ครับก็คือ Privacy ก็คือความปลอดภัย อันนี้นะครับก็คือเราสามารถตั้งค่าความปลอดภัย แต่ก็จะมีเวอร์ชันฟรีกับเวอร์ชัน Pro นะ แล้วก็ตัว System Monitor นะครับ ก็คืออันนี้เราสามารถดูได้ว่า ตัวตอนนี้ process มีอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเวอร์ชันของตัว โอ เอส ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์นะครับว่าเป็นฮาร์ดแวร์เวอร์ชันไหนนะครับ นี่คือโปรแกรมชื่อว่า Wise Care นะครับ สามหกห้า นะครับ ที่ใช้งานได้ฟรีนะเวอร์ชันฟรีก่อนนะครับ แต่ต้องบอกว่าเวอร์ชันฟรีก็มีจำกัดวันนะ แล้วก็ใช้งานได้ในก็เรียกว่ามีข้อจำกัดพอสมควร แต่ถ้าเกิดเราใช้งานเบื้องต้นอย่างเช่น ในการเช็คตัว tune up เครื่องนะครับ ก็คือเราสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็อย่างนึงก็คือเรื่องของการเช็คเรื่องของไฟล์ขยะนะครับ เราสามารถมาเช็คตรงนี้ได้ แล้วก็เราก็ใช้ตัวโปรแกรมตัวนี้ในการลบไฟล์ขยะที่ไม่จำเป็นออกนะครับ ช่วยเพิ่มความเร็วในการใช้งานง่ายๆครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat ไฟว์ ครับ